สวัสดีครับ สวัสดีนะ สวัสดีพี่ๆนะครับ ก็นะครับวันนี้นะ เดี๋ยวผมนะครับ มาอัปเดตราคาพระนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดมีนะครับ แล้วอยากจะขายนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะบอกราคารับเช่านะครับสำหรับเนื้อทองคำ นะครับ ใครที่มีนะครับ แล้วก็สนใจอยากปล่อยเช่า นะครับ เห็นราคารับซื้อผมแล้วเนี่ยอยากจะขายอยากจะแบ่งปันนะครับ นะยินดีรับเช่านะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ คุณก็คลิกลิงก์นะครับ ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ หรือไม่นะฮะพี่ๆก็เอาเบอร์โทรผม นะครับ ไป add ไลน์โดยใช้เบอร์นะครับ ถ่ายรูปชัดๆมานะฮะ แล้วก็ต้องการขายเท่าไหร่ นะครับ แต่คลิปนี้เนี่ยนะครับ พอจะมีราคาเป็นตัวอย่างนะครับให้พี่ๆ นะครับ ที่ติดตามแล้วเผอิญอาจจะมีพระนะครับ อยากจะขายนะครับ ได้ตัดสินใจ นะครับนะถ้าสนใจปล่อยก็ทักเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับสำหรับพิมพ์แรก นะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา มาเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ อ่ะนะครับ สององค์นี้นะ ต้องบอกพี่ๆนะครับ องค์นี้เนี่ย นะครับ บางท่านอาจจะดูพระไม่เป็นเนาะนะครับสององค์นี้เนี่ยคือหลวงพ่อโสธรนะครับ รุ่นประวัติศาสตร์ 80 ปีกรมตำรวจนะครับ หรือจะเรียกว่าหลวงพ่อโสธรพระพุทธโสธร นะครับ 80 ปีกรมตำรวจก็ได้ นะครับ แล้วแต่สะดวกเล่นหาเลย เอาเป็นว่าเข้าใจว่าเป็นหลวงพ่อโสธรรุ่นกรมตำรวจ นะครับ 80 ปี นะครับสององค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองคำ พิมพ์ใหญ่ นะครับ เนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะแยกเป็นขัดเงาหรือขัดมันกับพ่นทรายหรือพ่นทรายประกายเพชรนะครับ นะฮะจะเรียกสั้นเรียกยาวก็ได้ นะครับ ราคาเล่นหานะฮะสำหรับ2พิมพ์2แบบนี้นะครับ ให้ดูทางด้านซ้ายมือก่อน นะครับ ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่ นะครับ น้ำหนัก นะครับ 22.8 นะครับ นะฮะราคานะครับที่ผมรับเช่านะครับ หรือจะเรียกว่ารับซื้อเนี่ยนะครับพี่ๆมีเอามาขายผมเนี่ย ถ้ามีกล่องมีการ์ดเนี่ยผมรับอยู่ราคา 200,000 นะครับ บวก นะครับ ต้องบอกว่าบวกตามสภาพพระนะครับ กล่องการ์ดครบนะ พี่ๆฟังให้ดีนะครับ ต้องกล่องครบ <laughs> กล่องการ์ดครบนะครับ นะถ้าสภาพสวยก็อาจจะราคาขยับขึ้นนะครับ ได้ นะครับ แต่ถ้าไม่มีการ์ดไม่มีกล่องราคารับซื้ออาจจะลดหลั่นไปนะครับ โดยปกติเนี่ย นะครับ ถ้าไม่มีการ์ดเนี่ยผมจะหัก นะครับ 10,000 ถึง 20,000 นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระด้วย นะครับ ก็ต้องดูอีกที แต่ถ้าพี่ๆท่านใดมีนะครับ เนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่ขัดเงาซ้ายมือเนี่ย ผมรับอยู่ 200,000 บวกๆนะครับ ใครมีส่งมาได้เลยนะกล่องการ์ดครบส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่ นะครับรุ่นประวัติศาสตร์80ปีกรมตำรวจเหมือนกันนะครับน้ำหนัก 22.8 เหมือนกัน นะครับแต่เป็นลักษณะของผิวพ่นทรายประกายเพชร นะครับแบบนี้ราคาจะถูกกว่าองค์ซ้ายมือนะครับ นะฮะถ้านะครับ มีกล่องมีการ์ดเนี่ยนะครับราคารับ ประมาณหลักแสน นะครับปลายๆ นะครับไม่ถึง 200,000 นะครับอันนี้สำหรับราคาที่ผมรับเช่านะ พี่ๆนะครับถ้าไม่มีการ์ดก็ลดไป นะครับขวามือเนี่ยต้องบอกว่าผมจะรับไม่ถึง 200,000 นะครับ นี่นะฮะก็เป็นราคาเช่าหาบอกกันแบบชัดเจนเลยพี่ๆมีไปตัดสินใจอยากขายติดต่อมาหาผมได้เลยจะโทรหรือจะไลน์ก็ได้นะครับถ้าเบอร์โทรก็097นะฮะ2299888นะครับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน นะครับเอาเบอร์ไป add ได้เลยนะครับ นะหรือง่ายกว่านั้นนะพี่ๆคลิกลิงก์ด้านล่างมันจะมีลิงก์ให้ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวมันจะลิงก์ไปที่ ไลน์ผมถ่ายรูปชัดๆมานะครับไม่ต้องเดินทางนะครับมีบริการรับเช่าถึงที่ นะครับง่ายๆพี่ๆไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมานะครับง่ายมากนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ นะฮะ ไปที่องค์ถัดไปนะครับ องค์ถัดไปนะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นภาพให้นิดนึงนะฮะ นะครับเดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะครับเนื่องด้วยนะครับผมทำให้ แบบ เป็นไลฟ์เลยทีเดียวนะครับนี่ นะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะฮะใจเย็นๆนะครับ นะ ขออนุญาตนะครับ ขยับรูปให้นิดนึงนะครับ นี่โอเคสักครู่นะฮะ นะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าพระรุ่นนี้เนี่ยผมเนี่ยประกาศรับเช่ามานานมากแล้วครับราคาเนี่ยพี่ๆอาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้างแต่เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมมาบอกราคาให้แบบว่าชัดเจนเลยให้พี่ๆไปตัดสินใจได้เลยนะเผื่อพี่ท่านใดมีนะครับ ผมขยับภาพให้นิดนึงโอเค นะครับไม่ต้องกลัวนะฮะฝนตกนะครับที่นี่ โอเคนะครับก็2องค์นี้ซ้ายและขวาเหมือนกันนะครับแต่2องค์นี้เนี่ยนะฮะจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับเป็นรุ่นเดียวกันนะสำหรับหลวงพ่อโสธรรุ่นประวัติศาสตร์80ปีกรมตำรวจนะฮะซ้ายมือเนี่ยนะครับจะเป็นพิมพ์เล็กขัดเงานะครับขวามือจะเป็นพิมพ์เล็กเหมือนกัน แต่จะเป็นพ่นทรายนะครับน้ำหนักทั้ง2องค์เนี่ยนะครับน้ำหนักเท่ากันก็คืออยู่ที่ 15.2 กรัมเป็นพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เนี่ยวัดที่ น้ำหนักทองนะครับ นะครับอ่ะโอเคนะครับซ้ายมือเนี่ยเป็นขัดเงา นะครับราคารับนะครับ อยู่ที่ 100,000 นะครับอาจจะมีบวกบวกนะครับกล่องการ์ดครบ นะครับถ้าไม่มีกล่องการ์ดครบก็ลดหลั่นไปคำว่าบวกบวกความหมายของผมคือดูที่สภาพพระอีกทีว่าสวยไหมนะครับสุดท้ายเนี่ยราคาพระจะขึ้นอยู่กับความสวยของพระ นะครับแต่หลักๆเนี่ยราคา 100,000 นะครับจะสตาร์ทที่กล่องการ์ดครบนะครับส่วนขวามือนะฮะเป็นพ่นทรายนะครับประกายเพชรราคาจะรับอยู่ที่นะครับ limit ผมอยู่ที่ 100,000 นะครับเท่านี้ไม่มีบวกบวกนะครับสำหรับ พ่นทรายกล่องการ์ดครบนะครับถ้าไม่มีการ์ดก็ลดหลั่นไป นะครับตามความสวยตามการตกลงกันนะครับการคุยสุดท้ายพระเนี่ยอยู่ที่ราคาพอใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับตกลงกัน นะครับจะจบกันที่ราคา นะครับโอเคก็สำหรับ2พิมพ์นะครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ นะครับเดี๋ยวใบทองคำ อีกพิมพ์หนึ่งนะฮะซึ่งจะเป็นพิมพ์สุดท้ายแล้วนะฮะ ผมขออนุญาตนะครับ นะครับ นี่นะฮะก็เผื่อนะครับผมบอกเผื่อพี่ๆว่าเผื่อพี่ๆท่านใดมีนะครับแล้วอยากจะขายอยากจะติดต่อนะครับปล่อยเช่านะครับทักไลน์ผมมาได้เลยนะยินดีรับเช่านะครับ นี่ อ่ะ โอเคนะครับนี่ นะครับ องค์สุดท้ายนะสำหรับเนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำองค์นี้นะเป็นพิมพ์แปดเหลี่ยมนะครับน้ำหนักตัวพระเนี่ยจะอยู่ประมาณ 15.2 นะครับ นะรุ่นนี้หรือพิมพ์นี้เนี่ยจะมี2ส่วนด้วยกันก็เป็นที่เนื้อพระนะครับกับเป็นกรอบรวมกรอบเนี่ยประมาณ16กว่าๆนะผมจำ ตัวเลขนะครับไม่ได้ชัดเจนแต่เอาเป็นว่าประมาณเนื้อองค์พระอย่างเดียวประมาณ 15.2 กรัมนะครับ นะ พิมพ์แปดเหลี่ยมเนี่ยกล่องการ์ดครบนะครับสภาพสวยๆผมรับอยู่ที่ 100,000 บาท นะครับถ้ามีเส้นคอชัดๆเต็มๆนะครับราคาอาจจะขยับได้นิดหน่อยนะครับประมาณนี้แต่เอาเป็นว่านะครับราคาเบ็ดเสร็จสำหรับแปดเหลี่ยมเนี่ยผมรับอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับกล่องการ์ดครบ นะครับใครมีอยากขายติดต่อเข้ามาได้เลยนะผมยินดีรับเช่านะครับแบบนี้พิมพ์แปดเหลี่ยม นะครับ น้ำหนักทองก็จะประมาณบาทนะครับบาทกว่าประมาณนี้นะครับ นะครับ มีนะฮะอันนี้ก็สำหรับเนื้อทองคำนะฮะก็จะหมดแล้วนะครับแต่ส่วนนะฮะเดี๋ยวผมขอดูว่าผมมีส่วนอื่นเพิ่มเติมให้พี่ๆไหมนะครับเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ โอเคนี่มีอีกหนึ่งองค์นะครับ นะครับองค์นี้เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะใจเย็นๆนะครับพี่ๆ นะครับ นะฮะ คลิปนี้เนี่ยผมบอกราคาให้แบบว่าชัดเจนเลยนะไม่ต้องแบบว่าเสียเวลาเลยนะครับอ่ะนะครับองค์นี้เป็นรุ่นเดียวกันนะครับแต่จะเป็นพระบูชาขนาดใหญ่นะครับขนาดหน้าตักเนี่ยวัดที่หน้าตักนะครับก็จะอยู่ที่9นิ้วนะครับเนื้อสามกษัตริย์นะครับแบบนี้เนี่ยสภาพสวยๆเนี่ยนะครับผมรับเช่าอยู่ประมาณ 50,000 บวกๆนะครับแล้วแต่ความสวย นะครับใครมีติดต่อเข้ามาขายผมได้เลยนะยินดีรับเช่านะครับสวยๆมาคุยกันนะครับราคาสำหรับ พระบูชาเนี่ยขยับได้ค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ที่ความสวย นะครับอยู่ที่ความสวยใครมีเอามาขายผมได้เลยนะยินดีรับเช่านะครับแบบนี้ อ่ะ นะครับเดี๋ยวผมให้ดู สำหรับพวก นะครับ มีไหมเอ่ยรวมๆนะผมขอดูนิดนึงนะฮะ มีรวมๆไหมเอ่ยโอเค นะครับ นะครับ ส่วนถ้าเป็นเนื้อธรรมดานะครับพี่ๆอันนี้ภาพจะมัวนิดนึงไม่เป็นไรเนาะเนื้อธรรมดาเนี่ยเรทราคาสูงสุดเนี่ยผมรับอยู่ประมาณ 200,000 บวกๆเลยนะถ้าเป็นพิมพ์นิยมอะไรสวยๆนะตามที่ผมเคยบอกนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อธรรมดาเนื้อเงินนะสภาพไม่สวยเนี่ยผมสตาร์ทอยู่ที่ 5,000 นะครับก็ราคานะครับถ้าราคาอาจจะสูงขึ้นไปเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพพระด้วยสวยไหมนะครับก็มาคุยกันแต่เอาเป็นว่าเนื้อเงินเนี่ยผมสตาร์ทอยู่ที่ 5,000 นะครับถ้าสวยก็มาคุยกันนะครับสำหรับเนื้อเงิน นะครับ มีอีกไหมนะฮะ สำหรับนะครับพวก เป็นพวกเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนื้อสามกษัตริย์นะเนื้อสามกษัตริย์เนี่ยสตาร์ทให้ตั้งแต่ มีหลายราคานะครับมีตั้งแต่ 6,000 7,000 8,000 ไปจนถึงหลักหมื่นก็มีนะสำหรับเนื้อสามกษัตริย์ทั้งลอยองค์แล้วก็แปดเหลี่ยมนะครับ ราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับความสวยนะครับแล้วก็ตำหนิ นะครับหลักๆก็จะดูที่จมูกนะครับโดนไหมอะไรยังไงนะครับแล้วก็เส้นคอ นะครับ ผสกคมไหมผิวลุ้งไหมนะครับราคาก็จะดีกว่า นะครับสภาพที่เป็นปกตินะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดมีนะครับแล้วอยากจะขายติดต่อนะครับผ่านไลน์นะครับส่งมาหาผมนะครับอยู่ที่ไหนก็แจ้งมาราคาตกลงกันได้เนี่ยผมมีรับเช่าถึงที่ยังไงนะครับใครมีพระรุ่นนี้นะฮะผมบอกราคาชัดเจนแล้วอยากจะขายติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับยินดีรับเช่านะครับง่ายๆสะดวกนะผมย้ำเสมอว่ามีบริการรับเช่าถึงที่ พี่ๆไม่ต้องเดินทาง นะครับติดต่อกับผมเนี่ยสะดวกสบายที่สุดแล้วบริการนะครับ ให้พี่ๆแบบว่า สบายที่สุดนะครับถือซะว่าเราเป็นหุ้นส่วน partner กันพี่ๆมีพระอยากปล่อยผมบริการ นะครับรับซื้อให้นะครับหาช่องทางจำหน่ายให้นะครับซึ่งผมทำแบบนี้มานานมากแล้วนะฮะแล้วก็ นะครับจริงๆเนี่ย นะฮะ เขาเรียกว่านะครับพวกการซื้อขายผมเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่า บางทีนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับให้เรามาปล่อยพระให้นะครับ แบ่งนะฮะเช่าบูชาให้ผมเนี่ยผมก็นะครับดำเนินการปล่อยให้ นะครับพี่ๆไม่ต้องกลัวนะฮะข้อมูลของพี่ๆเนี่ย นะครับถ้าพี่ๆท่านไหนเนี่ยนะครับโอ้ซีเรียสมากกลัวว่าเฮ้ยขายพระจะดูไม่ดีนะครับผมบอกเลยว่าติดต่อผม นะครับซื้อเขาเรียกว่าปล่อยผ่านผมเนี่ยพี่ๆสบายใจเลยข้อมูลของพี่ๆเนี่ยเป็นความลับแน่นอนเพราะว่ามี ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับให้ผมนะครับเรียกผมไป ใช้เนี่ยเยอะนะครับไม่ต้องกลัวเลยข้อนี้นะผมบริการแบบว่าข้อมูลของพี่ๆเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญและเป็นความลับมากนะผมใส่ใจเรื่องนี้มากนะต้องบอกอย่างนี้นะฮะแล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะครับไม่ต้องกลัวเลยพี่ๆท่านใดอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาเฮ้ยกลัวว่าส่งพระ นะครับให้มาร์กเนี่ยแล้วจะมีปัญหาไม่ต้องกลัวนะแต่อันดับแรกพี่ๆต้องติดต่อมาก่อนคุยกันก่อนส่งพระให้ดูก่อนคุยกันเรื่องราคาแล้วค่อยส่งมานะครับ ไม่ต้องกลัวนะช่องนี้ไม่มีมิจฉาชีพแน่นอน นะครับแล้วก็ระวังนะฮะถ้ามีการทักพี่ๆเข้าไปก่อนเนี่ยก็อาจจะต้องระแวงระวังไว้นิดนึงนะครับช่องผมไม่มีทักไปก่อนนะ แล้วก็ส่งพระมาไม่ต้องกลัวนะพระถึงผมเช็คอะไรเรียบร้อยโอนเงินให้พี่ๆแน่นอนนะฮะ แล้วก็ช่องนี้ไม่มีบริการ นะครับโอนเงินให้พี่ๆก่อนพี่ๆต้องส่งพระมาก่อนเห็นหน้าค่าตาผมอยู่แล้วไว้ใจได้แน่นอนแล้วก็อีกอย่าง นะครับมีไหมอ๋อเดี๋ยวนะ ครับแล้วก็อีกอย่างพี่ๆไว้ใจผมได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าผมไม่มีเครดิตไม่มีมาตรฐานเนี่ย นะครับผมไม่สามารถทำหนังสือเล่มนี้ นะครับจัดทำขึ้นมาได้แน่นอนหนังสือเล่มนี้ต้องบอกก่อนว่าสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าเป็นหนังสือเล่มแรกๆของวงการเลยนะที่ทำเกี่ยวกับหนังสือ เฉพาะหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจ80ปี นะครับแล้วก็นะครับนี่นะฮะ จัดพิมพ์อย่างดีนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าผมจะเป็นมิจฉาชีพนะครับถ้าผมไม่มีเครดิตนะครับไม่ได้สร้างมาเนี่ยผมไม่สามารถทำหนังสือออกมานะครับให้รุ่นนี้นะครับได้ดูเป็นตัวอย่างแน่นอนนะฮะไม่กล้าแน่นอนต้องบอกอย่างนี้โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆด้วยยังไงอย่างที่บอกนะครับถ้ามีพระรุ่นนี้80ปีกรมตำรวจเรียกผมไปใช้บริการได้เลยยินดีรับเช่านะฮะโอเคไปแล้วครับยังไงก็อย่าลืมปล่อยพระนะครับนึกถึงผมนะครับนึกถึงมาร์ควินนะฮะไปแล้วครับ